อ่ะแบตก็ใกล้จะหมดตอนนี้
สาม
จากร่องตัวใดล่ะร่องก็เขียนจังซี่ล่ะ
นั่นละล่องรวดเราเป็นหยังดอก
กำลัง
ล่องหา
จดให้ครับท่านผู้ชมกำลังจด
อันนี้ อันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดนะ
ตัวเลขให้เนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ
ใช่ กุมภาพันธ์หกห้า
ครับผม
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะมื้อนี้มาหาเซียนติ๊ก อยู่อำเภอสามชัยบ่ได้มาหาโดนละแม่ติ๊ก
อันนี้คือ อันนี้คือตัวที่ที่วงกลมนะ ตัวที่
ตัวเน้น
อ่ะ
ตัวเด่น
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ตัวเด่น จับตัวเด่น อ่ะ ติ๊กให้เด่น ติ๊กให้เด่นที่หกหนึ่งนี่มันเป็นป้ายรถของพ่อเลยได้พ่อ สี่ห้า สี่หนึ่ง แล้วก็สามสี่ แล้วก็อะไรสามเลขสามตัวสามหางแม่นอยู่อ่ะที่ว่าถึงอยู่แล้วเนาะเฮ็ดมาจากปีแล้วไม่สองปีแล้วบ่บ่บ่สิจักเสียอืมแต่ว่า แต่ว่าที่ข้างมันบ่เข้าอย่าว่าจิกเด้อพี่น้อง
เลขว่าเขาก็มาซอยซื้อเสื้อผ้าเส้นจิกในเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่พลาดดอกครับ ผมงวดที่ผ่านมากะเต็มเต็มๆอยู่ครับ
ติ๊กเข้าสองงวดแล้วนะ สองงวดต่อกัน
เกือบ เกือบแม่นได้เขาโรงพยาบาลครับงวดที่ผ่านมา
เขียบแม่นสวอยขันแม่นขันแม่นตั้ง
บ่แม่นมาเลขว่าถือเลยครับ ถือเลขเลยครับนั่นเกือบได้เขาโรงพยาบาลนั่น
ขันแม่นขันแม่นตั้งกล้องนำบ่
ถึงมาสองงวดแล้วมันบอกค่ะเซียน
แม่นค่ะ แต่ว่าอันงวดอันเก้าสองน่ะเก้าสองนี่เนาะ
ค่ะ
เก้าสองเก้าสองติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊กได้นิดเดียวเองค่ะเก้าสอง
ขีดเส้นใต้
ติ๊กได้นิดเดียว แต่ไม่ขาดทุน แต่ว่างวดนี้ได้ใช้หนี้ค่ะ ได้ใช้หนี้พี่น้องเอ้ย จนสิเป็นลมเนาะ
จะสิเป็นลม
ได้หลายบ่ค่ะ ไม่ใช่ ใส่นี่จนเบิด
เข้ามาใส่หนีจนเบิดคือแบบว่าไปตีหนีก็จอกกระแจกไหม
อืม
ก็บ่ได้หลายดอกก็ได้อยู่สองหมื่นกว่าๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ได้สองหมื่นกว่า
แล้วมันดีใจจริงๆสามตัวเป็นเปอร์เซ็นต์จริง
ถือว่าได้หลายอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ
ๆเมียนค่ะ เพราะว่าในชีวิตหนูนะไม่เคย ไม่เคยถูกหวยที่จะได้ถึงหมื่นสักทีนะแม่ตั้งแต่เกิดมาน่ะแต่ถือยี่สิบบาท
อืม มีแต่ให้คนอื่นถือติ
เมนเอาเอาอันไหนก่อน เอาเอาตารางสูตร
ก็ต้องดูสูตรก่อนนะ
เอาตารางสูตรก่อนเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับ
อันนี้คือตารางสูตรเด้อ
งวดนี้นะคะเซียนติ๊กเพิ่นสิให้
ตารางสูตรครับท่านผู้ชมตารางสูตร
สูตรนะคะ
ตารางสูตรของเซียนติ๊กกับท่านผู้ชม
อ่าเบิ่งสูตรน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ตารางสูตร
สูตรของเซียนติกนะครับ สูตรของเซียนติกงวดนี้นะครับตารางสีมีอยู่หกช่องนะครับ อ่าเห็นมานอกนะครับอ่ะ
ครับผมเห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่ครับมีมีอยู่หกช่องนะครับ
ครับ
อ่าเพิ่นสิได้หกได้เจ็ดได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สี่ได้ห้านะครับ
ครับผม
แล้วบัดที่นี่ตัวเด่นนี่ครับ ตัวเด่นของเซียนติกนี่สิบ่มักมาในช่องนี้
ครับ
ตัวเด่นสิเด่นตั้งหากนะครับ
โอ้
เด่นตั้งหากคือเด่นสาม
เรียนสามนะครับเนาะ
อ่า เด่นสามรองห้า
ลองห้าครับ
ครับ อ่าครูจับเพิ่นจับออกมานี่ พี่น้องก็สิตาลายอยู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับเขาต้อง
โอ้ ครับ
จับตามสูตรซะก่อนนะครับ
ครับครับผม
จับตามสูตรซะก่อนบัดที่นี่เพิ่นเจ้าค่อยสิมาคัดตัวที่เพิ่นเน้นตัวที่เพิ่นมักนะครับ
ครับ โอ้
อ่าตามสูตรของเพิ่นนี่เพิ่นสิมีหกเจ็ดหกหนึ่งหกห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสี่ห้าสี่หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็มีสามสี่สามเจ็ดสามหก
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นเต็มสูตรของเพิ่นนะครับนี่
โอ้ เป็นสูตรเป็นสูตร
ชุดนี้เป็นเต็มสูตรของเพิ่นนะครับ
ครับ
แล้วบัตรที่นี่นะครับ บัตรที่นี่เพิ่นก็สิยก ยกตัวที่มันเด่นออกมานะครับ คู่ที่เด่น
ครับ
คู่ที่น่าลงทุนนะครับ
เอา
มีตัวใดแน่บัตรที่นี่
จับเตะจับออกมาจากในชุดตัวนั้นเดียวเนาะครับเนาะ
ครับผมคือคัดออกจากชุดตัวนี้แล้ว
เด่นสามรองห้า
ครับครับครับ
คัด
ครับ
คัดออกจากตัวนี้
คัดออกจาก
อ๋อคัดออก
ครับ
ตารางนี้
คัดออกจากตาราง
ครับครับ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นตาราง อันนั้นเพิ่นคัด
จับหายแต่
อัน
เพิ่นแยก
ตัวเด่น
นี้คัดออกไปแล้วนะครับ
ออกมา เป็นชุดเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นี่คือเน้นๆทั้งหมดหก
เน้น
โอ
คู่
เน้น้
หกคู่นะครับเนาะ
หกคู่
ครับ เด่นสามรองห้า
เห็นมาด้วยครับ เด่นสามรองห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
เด่นสามรองห้านะคะ จับคู่เด่นนะคะ ได้เก้าคู่ โอ้ยไม่ใช่หกคู่
ได้หกคู่นะครับ
ได้หกคู่พี่น้อง
หกคู่แล้วก็สามหาง
ก็จะมีสามสามสามตัวสามสามหางด้วย
ครับอ่ะพอให้พ่อเฮงไล่มาให้
สามตัวสามหาง
ครับ
ฟังกันครับ
คือเพิ่นจับออกมานี่นะครับ เด่นสามรองห้านะครับ
ครับ
หกหนึ่งนะครับ
ครับ
หกห้า
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แล้วก็มีสี่ห้า
สี่ห้า
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หึง
แล้วก็มีสามสี่
ครับผม
ครับผม แล้วก็มีสามตัวอีกสามชุดนะครับ ก็มีหกสี่ศูนย์
ครับผม หก
ห้าสามเจ็ด
ครับ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าครับ
ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเลขสามตัวกับสองตัวมันคือบ่ไปน้ำกันแสดงว่าสามตัวสิเป็นเลขบนเนาะ
ครับ โอ้ครับครับ
เลข เลขสองตัวสิเป็นเลขลาง โดยเพิ่นให้เน้นสามอันพี่น้องสังเกตเบิ่งสามสิมีที่แค่แค่สามสี่
ครับ
ชุดเดียว
โอ้เด่นสามเนาะค่ะเนาะ
นะครับ เด่นสามจะมีสามสี่อยู่ชุดเดียว
อ๋อ
ส่วนรองห้าก็จะมีสี่ห้าหกห้าและก็ศูนย์ห้า
อ
ครับ
นะครับ
ืม
แสดงว่าคู่นี้บ่ปันใดนะครับ อีกสองคู่นี่บ่ปันใด
ครับครับครับ
แม่น
นะครับเมื่อว่าไงก็เป็นคู่กัน
เด่นสาม
โอ้ครับครับ
นะครับ อันกระสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ
เด่นสามกับสามสี่ท่านผู้ชม
สูตรของเซียนติ๊กสิมาแบบนี้นะครับ
ครับ
เด่นสาม
อันพี่น้องเบิ้งให้เข้าใจพี่น้องก็สิเบิ้งง่ายนะครับ สูตรแนวทางของเซียนติ๊กนะครับ อันนี้พี่น้องก็ไปพิจารณาลองเบิ้ง
ครับ
อ่าถ้าจะเป็นโชคลาภกับว่าเป็นโชคลาภก็อ่า อันนี้ก็คือว่านั่นแหละนะครับ เพราะว่าก็แนวทางก็คือแนวทางบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาตัวใด
ครับ
อันนี้ทางช่องของเราก็เพียงแค่เพียงสื่อนำเสนอ
โอ้ครับ
ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากันหลายช่อง
ครับผม
นะครับอ่าพอเห็นอาจสิเว้ายาวจักหน่อยอ่าให้พี่น้องอ่าช่องอื่นเพิ่นสอบถามเจ้าของสูตรเพิ่นน้ำนะครับ
ครับผมพอเที่ยง
เขามาจากงวดแล้วค่ะอันน้องติ๊ก
ถามเลยครับ อ่ะให้เจตังถามนะครับเนาะ
ที่
เซียนติ๊ก
เข้าที่ที่ที่เข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่ปี
เจตังเป็นผู้ถาม
เพราะว่าแอดเจตังบ่ได้หามาหาอันโดดแล้วเนอก็เลยอยากเอ่อ
ใหม่ตั้งแต่ปีใหม่มา หวยบ่แม่นแปะปีละบ่
ทวน ทวนนิดนึงว่าตัวเลขสถิติเป็นจังไดเนาะความแม่นยำเขามาจากงวดแล้ว
ตั้ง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 แต่ตั้งแต่ปีใหม่มานะตั้งแต่ปีใหม่มานี่
ค่ะ
ก็เข้าก็เข้ามาสองงวดละสองงวดสองงวดสามงวดละ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเข้ามาสองงวดสามงวด งวดที่แล้วของติ๊กให้งวดที่แล้วนั่นติ๊กให้เด่นหกรองศูนย์
เด่นหกล่องศูนย์บ่ค่ะ
จ้ะเด่นหกรองศูนย์แล้วทีนี้น่ะ เลขน่ะ เลขน่ะหนูเข้าสามตัวท้าย แต่ว่าตัวเลขที่ติ๊กวงกลมที่ติ๊กเน้นน่ะ ติ๊กแบบติ๊กบ่ได้ติ๊กบ่ได้วงกลมแปดศูนย์แต่ว่าติ๊กให้เขาแปดศูนย์
อือฮึ
ติ๊กเขาให้ติ๊กให้ไอมันมีแปดศูนย์
ค่ะ
นี่มันเป็นห้าแปดศูนย์เดี๋ยวติ๊กเอาให้ดูเด้อ
ค่ะ
เนี่ยเป็นเป็นเป็นห้าแปดศูนย์แต่ว่าคือสามหางของติ๊กเนี่ย คือสามหางของติ๊กเนี่ยติ๊กจะหายทุกคนเลยเด้ คือคือให้จับเอาเลยสามหางเนี่ยสามหางตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเข้าเลขท้ายสามตัว ทุกคนก็ได้แม่
ห้าศูนย์เก้า
หาศูนย์เก่าทุกคนแฟนคลับที่ส่งให้ในไลน์น่ะ
ค่ะ
ข้าเจ้ากับพักกันได้
ลงเฟซลงไลน์เนาะค่ะเนาะ
แมนค่ะลงเฟซลงไลน์
ค่ะ
จ้ะติ๊กบ่ค่อยได้เฮ็ดยูทูบ
บ่มีเวลา
ติ๊กติ๊กติ๊กบ่มีเวลาติ๊กจักยากหยัง
ค่ะ เนี่ยขายของบ่ค่ะ
แม่นค่ะ อยากขายของแจ้ว่าขายอีหยังเนี่ยเป็นขายหยัง
พี่น้องติ๊กขายของอันอาหารเสริมบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เนี่ยกำลังตอนนี้กำลังลง เพราะว่าติ๊กพัก
เสียงรบกวนในด้วยค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าติ๊กพักไอ้ติ๊กพักพักไปสามสามเดือน
อืม
สามเดือนแล้วทีนี้น้ำหนักมันก็ขึ้น เพราะว่าเราไปฉีดวัคซีนมา ก็เข้าใจกันนะทุกคนบางคนก็กินข้าวแซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บบ่อยากออก มันก็เลยไข้ขึ้นไข้ขึ้น
เดี๋ยวจังไดท่านผู้ชมจังทักทายตามเบอร์ที่ติ๊กให้ก็แล้วกันส่วนส่วนเรื่องไอ
จ้ะ อ่า
อาหารเสริมความสวยความงาม
จังจังว่ากันอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์อีกนิดนึง
อันนี้อันนี้ อันนี้งวดที่แล้วนะ
จะมีเบอร์โทรให้
อันนี้งวดที่แล้ว
อ๋อ อันนี้ให้ดูงวดที่แล้วก่อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
อันนี้งวดที่แล้ว ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยก็คือตัวเลขก็จะเข้าอะไรนะ
อันนี้งวดที่แล้วค่ะท่านผู้ชม ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเลขหน้าเนาะ
ใช่ห้าศูนย์เก้าเลขหน้า
เลขอ๋อเลขหน้าหรือเลขท้าย
เลขหลังเลขหลัง
เลขหลัง
เลขท้ายเนาะ
เลขท้ายเลขท้ายค่ะ
เลขท้าย
เลขท้ายสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เลขท้ายสามตัว
แต่ว่าที่บอกเขาอีกอย่างก็
แปดศูนย์
แปดศูนย์ใช่ไหม
ค่ะแปดศูนย์ค่ะ มันก็จะมาแบบนี้
อ๋อ แต่ว่าเลขตารางเข้าเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็ อันนี้ติ๊กก็ซื้อ ติ๊กซื้อนะ
อือฮึ
ติ๊กซื้อนะนี่ห้าแปดศูนย์นี่ติ๊กก็ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละเลข เลขมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเลขมัน ขันแม่นขันแม่นเป็นสามสามศูนย์แปดมันก็ไม่ได้เนาะลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้
บ่ได้
ใช่ มันไม่ไม่ไม่ใช่เลขสองตัว
แมน
แต่ว่าถ้าใครที่ชอบเลขวิ่ง หรือว่า ไอ้สมมติว่าเข้าไปซื้อลอตเตอรี่นี่เขาหลูดเลยศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเนี่ยคือได้เลย
ถ้าวิ่งลูดดีบ่พลาดบ่ค่ะ
ใช่วิ่งรูด ไม่พลาด
อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิง
ใช่ อันนี้
เอ่อ
อันนี้
ล่าสุดงวดวันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดนี่
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
วันที่สิบเจ็ดเนาะ วันที่สิบเจ็ดนี่ ติ๊กชอบที่สิบมากที่สุดคือสามสี่
สามสี่
ชอบที่สุดสามสี่เด่น
ใช่ สามสี่สามสี่
แนวทางบนหรือล่างสามสี่เนาะ
สามสี่สามสี่นี้เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงพี่น้อง
คุยกับลูกค้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเซียนติกเพิ่นว่าคันสิซื้อเพิ่นสิซื้อตัวนี้
อ่ะ มันจะมีมันจะมีแค่สามคู่นะที่ติ๊กจะซื้อนะ
ถ้าจะซื้อเพราะว่า
ถ้าจะลงทุน
ใช่ค่ะถ้าจะลงทุน ถ้าจะลงทุนกับลอตเตอรี่งวดนี้นะ
ค่ะ ถ้าจะลงทุนนะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะ แต่ว่าแต่ว่าสามหางนี้สามหางนี้ติ๊กก็จะไปตลอดค่ะ
ตลอด สามหางนี้จะตลอด
สามหางนี้จะไปตลอด แต่ว่าถ้าจะลงทุนคือมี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 
ที่ที่เป็นคู่
ใช่ค่ะ ที่เป็นคู่ก็จะมีหกหาง
นี่เด้อพี่น้องเด้อปะนี้หลังจากที่หกคู่แล้วเพิ่นก็มาคัดออกอีกให้เหลือสามคู่นะครับ
โอ้ครับครับครับ
มันคัดอีกสามคู่นี่ก็สิได้หกห้าสี่หนึ่งและก็สามสี่นะครับ
โอ
เหลืออยู่แค่สามคู่นะครับ
้ครับครับ เหลือสามคู่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยเด็ดขัดครับท่านผู้ชม
อันนี้ เป็นแนวทางของเซียนติ๊กนะครับ สูตรคำนวณ
เซียนติ๊กเนาะครับเนาะจากเลขที่หลายตัวท่านผู้ชมอาจจะว่าโอ้ยคือหลายตัวแท้
ครับ
แต่โบแมนเด้อครับท่านผู้ชมโบแมนเนาะ
กัน กันพี่น้องเบิ้งจบก็สิฮู้ว่าเอาไปเอามาเอาไปเอามาสิเหลือคู่เดียวนะครับ
ครับผม
ให้เด็ดๆเลยเป็นบ่พ่อยิ่ง
เอาไปเอามาเพิ่นสิเหลือคู่เดียวนะครับหลังจากที่สามคู่แล้ว
บอกครับ โอ้ครับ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 ที่เด็ดแห้งครับเซียน
จากหกคู่เหลือสามนะคะท่านผู้ชม
สมซื่อเซียนอยู่เนาะครับเนาะ
จากหกเหลือสามครับ จากสามก็สิเหลือหนึ่งละบัดที่นี่แต่ว่าหวยสิออกตัวใดก็บ่รู้นะครับแต่ว่าเพิ่นมีความมั่นใจ
ครับ เพิ่นถอดออกมาให้แล้ว
ว่า ครับเพิ่นก็สิถอดเด็ดๆอีกจักคู่หนึ่ง
โดนใจพี่โดนใจน้องวะเนาะพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
นะครับ อ่ะถูกอกถูกใจซ้ำใดก็พี่น้องใส่วิจารณญาณในการ
หก
อ่า
รับชมนะครับเด้อ
คู่
คุณพ่อครับ
เหลือสาม
ครับผม
ย้ำอีกนะครับพ่อแห้ง
คู่นะคะแล้วก็สามหางนะคะท่านผู้ชม
ครับ อ่าผู้อยู่ไกลอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เพิ่นถอดออกมาสามคู่นี่ก็สิมีหกห้าสี่หนึ่งแล้วก็สามสี่
โอ้ครับครับครับเข้าใจแล้วครับผม
นะครับ ถอดออกมาจากหกคู่เ
ห้าสี่
ครับผม
หลือสามคู่
สาม
ครับผม
ครับ
นะครับบัดที่นี่สิให้เซตตีเพิ่นถอดเด็ดเด็ดๆจากคู่ก็ได้ที่มั่นใจอันนี้
ครับ เหลือคู่เดียว
ออกบ่ออกบ่รู้มาบ่
ตอนนี้เหลือคู่เดียว
ออก
มาบ่รู้เสียเพิ่นถอดให้เหลือคู่เดียวนะครับ
ออกออกบ่ออกบ่รู้แต่ว่า
ครับ เอามักเลย
เท่าที่รู้ก็คือ
อ่ะ
มักสามสี่
ขอสามสี่นะครับอ่า
อืมครับครับครับ
มาสาม
นี่ละ
นะครับ
สี่ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
คือสรุปลงมานะครับ
มากที่สุดเนาะค่ะนี่เนาะ
มักที่สุดสามสี่
อ่ามักที่สุด
โอ้ครับครับครับ
สามสี่
อ่า
ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า
แต่แม่น
นะคะ
ติ๊กไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมนะ
สำหรับเซียนติ๊กชอบสามสี่มากที่สุด
ครับ
แต่มันเป็นความชื่นชอบส่วน
นะคะ
ใช่ค่ะมัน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 เป็นเลขที่เลขที่ติ๊กมาก
ตัวของเส้นติ๊ก
ครับ นี่คือบัตรที่นี่เพิ่นถอดออกมาแล้วว่าคะแนนลงทุนคู่เดียวเพิ่นสิแค่สามสี่คู่เดียวนะครับ
สามสี่
อืม
เน้นสามสี่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
นะครับเน้นสามสี่คู่เดียว
ครับ
อ่า แสดงว่าสองคู่นี่เป็นคู่ร้องนะครับ ระหว่างหกหากับสี่หนึ่งสิเป็น
กันไว้
ครับ
ยกกัน
คู่กัน
อุกันนะคะเนาะ
นะครับ อ่า
บาทนี้เป็น
อันนี้ อันนี้เด่นนะคะเนาะ
หางเดียวโดดๆที่เด็ดคือสามสี่นะครับเนาะ
ที่เด็ดเลยล่ะครับเนาะเซียนเนาะ ครับผมสามสี่ครับ
นี่รอง
นะครับ
สามสี่
อ่า พี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยหันมาทางกล้องพี่น้ำเนี่ยอ่าเนี่ยนะ อันนี้แนวทางของเซียนติ๊กเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวถ้ามีสามดาวก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะ
เน้นที่สุดก็จะเป็นสามสีนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ จากหกคู่เหลือสามหกห้าสี่หนึ่งและสามสี่เด่นที่สุดก็จะเป็นสามสีมากที่สุดนะคะเพันวาเซียนติกว่าสามหางก็จะมีหกสี่ศูนย์ห้าสามเจ็ดและเจ็ดหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชม
ย่านแตะมันบ่มีนี่แหละ
ฮะ
ย่านแตะมันอัน
ยังแต่หาบ่ได้ปะ
แม่นบ่
แม่นย่านแตะหาบ่ได้
ย่านเลขอันแม่นบ่
อืม
แม่นค่ะ
ค่ะ อืม
ย่านแตะเลขอัน
สามสี่ว่าเป็นเลขดังบอกก็ถือว่าเป็นเลขดังในครับท่านผู้ชมเพราะว่า อย่างคุณยาย คุณยายท่องใบได้เนาะคุณเฮงเนาะ
อืม
ที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้อันสามศูนย์แปดนะครับงวดนี้ของเพิ่นก็มีสามสี่ครับผมเนาะตัวเด็ดๆของเพิ่นถือว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่เส้นเตียกเพิ่นเพิ่นชื่นชอบ
เพิ่นให้สามแปดศูนย์บ่แม่นบ่
งวดที่แล้ว
แมนอยู่สามแปดศูนย์แต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นซื้อกลับที่นี่ก็ถือว่า
อืม
ของเพิ่นเข้าสามตัวนะเข้าสามตัวแมน
เนาะ จะได้กระถึกเนาะค่ะเนาะ
แมนถูกอยู่แล้วล่ะ
ของคุณยายทองใบเนาะ
โอ้ยตาถึงทราบอ่ะแต่จะเป็นลม
งวดนี้เพิ่นก็มีสามสี่นํครับเอาให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเอาเองเนาะครับ นอกจากเลขหลายๆตัวนี่แหละครับคันเต็มสูตรมันก็จะหลายตัวอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเซียนเพิ่นคัดออกมาให้แล้ว
แม่
เราเราเป็นตัวเลขที่เพิ่นชื่นชอบ มันก็จะมีอยู่บ่หลายดอกครับท่านผู้ชมยังคัดออกมาให้
ค่ะ
เลขสามตัวติ๊กมากเลขตัวนี้เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะ
แมนค่ะ
เลขสามตัวเน้นเจ็ดหนึ่งหานะคะท่านผู้ชมวงกลมให้แน่ค่ะเซียน
เจ็ดหนึ่งห้า
เลขสามตัวชอบเจ็ดหนึ่งห้า เลขสองตัวชอบสามสี่
แม่น
ครับผม
เจ็ดหนึ่งห้าเข้าไม่เข้าก็อย่าว่านะ แต่ว่าด้วยความชอบของของอัน
ของคนให้
โดยเออของคนไห่แบบโดยชอบโดยส่วนตัวน่ะแหม
ครับ
ของคนให้แนวทาง
จ้ะ ชอบโดยส่วนตัว
เลขสามตัวคือ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าครับคุณผู้ชม
เซียนติ๊กบอกว่ามักเจ็ดหนึ่งหานะคะท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งหาด้วยครับเซียนเป็นมักเจ็ดหนึ่ง
เป็นแนวทางเท่านั้นเพิ่นว่าชอบส่วนโตนะคะท่านผู้ชมชอบตัวใดก็
ตอนออกมาให้แล้วครับเลขสามตัวคือเจ็ดหนึ่งหาเจ็ด
เจ็ด
พิจารณา
หนึ่งหา
หนึ่ง
ได้นะคะ
นะครับเนาะ
ห้าสามสี่
ก็ลองเอาไปสื่อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
จะลอง
บ่แน่อาจ
โดยส่วนตัว
ลงทุน
จะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
ของเพิ่นคือเจ็ดหนึ่ง
ตรงกับ
แอดมิน
หานะคะ
รางวัลที่หนึ่งก็ได้
นะก็ว่าอย่างเนาะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคลาภเนาะพี่
ครับผมพอเถอะ
แนวทางของเซียนติ๊ก
น้องเนาะ
รางวัลที่หนึ่งตามจริงเขาเจ้าบ่ได้
เกอร์พี่น้อง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เห็นหกตัวได้
เอา
ห้า
ครับท่านผู้ชม
โชคโชคมันหมานสุขูสุขคนนะค
สี่คือตัวเน้นนะ
เขาเจ้าได้มาแค่สามตัวสองตัวนี่แหละครับแต่สามารถถึงรางวัลที่หนึ่งได้ครับผมเนาะ
ะ ขอบคุณเซียนติ๊กหลาย ๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี